เปิดใจสาวโรงงานถูกหวย 6 ล้าน ได้ยินแล้วใจสั่น เผยเพื่อนบอกสูตรซื้อลอตเตอรี่อย่างแม่น สาวโรงงานเฮงรับปีใหม่ ถูกหวยรวย 6 ล้าน ใจสั่นตั้งแต่ยังไม่เลิกงาน หลังรู้เลขรางวัลที่ 1 ครบ 6 ตัว ก่อนมาแจ้งความ เผยเพื่อนบอกสูตรซื้อลอตเตอรี่จนถูกวันที่ 16 ธันวาคม 63 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่า มีสาวโรงงานบริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรี บ้านโคก อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ถูกรางวัลที่ 1 รับเงิน 6 ล้านบาท และกำลังไปแจ้งความที่สภ.กบินทร์บุรี ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงก็พบ นางจารุวรรณโสยกิจ อายุ 29 ปี ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นพนักงานโรงงานฮิตาชิ ในนิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรี กำลังเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน โดยได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข 201303 งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 63 จำนวน 1 ใบ มาลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานด้วยนางจารุวรรณกล่าวว่าตนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาจากแม่ค้า ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะถูกรางวัลแต่อย่างใด วันนี้หลังหวยออกได้ถามเพื่อนว่าเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ออกเลขอะไร เพื่อนบอกว่า 303 ก็รู้สึกใจเต้นขึ้นมาทันที แต่ยังไม่หายสงสัยจึงถามเพื่อนต่อไปอีกว่า 3 ตัวหน้าเลขอะไร เพื่อนบอกว่า 201 ยิ่งทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น หลังออกจากงานได้หยิบสลากกินแบ่งที่ซื้อไว้ในกระเป๋าออกมาตรวจดู ก็พบว่าเป็นเลขเดียวกับรางวัลที่ 1 จากนั้นจึงบอกสามีให้ช่วยดูเพื่อความแน่ใจ ปรากฏว่าเป็นเลขเดียวกัน เมื่อแน่ใจแล้วว่าถูกรางวัลแล้ว จึงพากันเดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งตนได้ยินเพื่อนพูดกันว่าจะซื้อเลขรางวัลที่ถูกนั้น ให้ดูใบที่มีตัวการ์ตูนเป็นรูปหมีน้อยที่มีอยู่ในสลากกินแบ่งรัฐบาล จึงถูกตามที่เพื่อนบอก และหลังจากนั้นก็ยังคงทำงานที่โรงงานเดิมต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด